บรรยากาศสดๆเลยนะคะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าเป็นร้านลับที่อยากบอกต่อนะจ๊ะ ละมุนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตานะคะ พามากินก๋วยเตี๋ยวที่นครปฐมนะคะ ทุกคนร้านลับๆค่ะ บรรยากาศบ้านๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือธรรมชาติมากทุกคนค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งนะคะ ร้านเจ๊กุหลาบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเสิร์ฟแล้วจะอยู่ยังไงน่ากินไหมนะคะ แม่ตาพามาไกลถึงนครปฐมเลยนะจ๊ะวันนี้ นี่น่ากินมากอะ ทุกคน น่ากินมาก มาชิมกันเลยค่ะ ทุกคน อันนี้เตี๋ยว อ๋อ ดูความละมุน ดูความเครื่อง เครื่องเยอะนะคะทุกคน อ๋อ น่ากินมาก ชิมน้ำก่อนนะพ่อ อร่อย ทุกคนดูน่าทานมาก เผ็ดได้เลยค่ะ เผ็ดพริกเผาได้เลย แล้วก็ถ้าเป็น เราอยากได้รสชาติที่แบบเปรี้ยวกว่านี้ก็เติมน้ำส้มเครื่องปรุงได้เลยทุกคนค่ะ ทุกคน ละมุนมาก ดีมาก อืม คือใส่ถั่วเยอะมากเนาะพ่อเนาะ เข้มข้นอ่ะ ดูหมูเด้งนะคะ เต็มคำค่ะ ไก่ <chuckles> อืม ฟินมาก ลูกชิ้น อืม อืม ร้านลับที่ไม่ควรรู้คนเดียวค่ะ ต้องลองมากิน ร้านเจ๊กุหลาบนะคะ นครปฐมเนาะพ่ออำเนาะ
ครับผม
อืม ขอโทษ อืม
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับ
อร่อย บอกต่อเลยค่ะทุกคน อืม วันนี้นะคะแม่ตาก็พามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นครปฐมนะคะ บรรยากาศบอกเลยนั่งโล่งสบายมากเลยค่ะ ชื่อร้านว่าร้านเจ๊กุหลาบนะคะ ขายอยู่ในบ้านเลยทุกคนค่ะ แล้วก็บรรยากาศแบบน่านั่ง แล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติดีมากนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ นี่เลยที่แม่ตาสั่งมานะคะ อร่อยถึงเครื่องเผ็ดแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อยากให้ลองมากินกันดูนะคะ หมดถ้วยค่ะ ทุกคน เข้มข้น เป็นต้มยำที่เครื่องแน่นมากนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้แม่ตาพารวยแม่ตาพากินนะคะ ก็พามากินถึงนครปฐมเลยนะคะ ใครที่อยากกินรสชาติแบบนี้ ต้มยำอร่อยๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยจ้ามาเลยค่ะ ร้านเจ๊กุหลาบนครปฐมนะคะ ฝากติดตามช่องแม่ตาพารวยด้วยนะคะ